สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องDEARENG คิดถึงเดียไหมทุกคนไม่ได้ทำคลิปมาสักระยะหนึ่ง วันนี้ได้ฤกษ์แล้วนะคะ จะมาเปิดกระเป๋า What's in my bag ให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าวันวันหนึ่งเดียพกอะไรบ้างในกระเป๋า ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกที่ทุกคนต้องมีก็คือโทรศัพท์ ซึ่งอันนี้เป็นเครื่องที่ 1 และที่ถ่ายอยู่เป็นเครื่องที่ 2 นะคะ เปรียบเสมือนนักธุรกิจท่านหนึ่ง แต่จริงๆแล้วก็คือเครื่องนี้ไว้ทำงาน เครื่องนี้เอาไว้ใช้แบบส่วนตัวนะคะ separate กัน มันต้องมี work life balance นะคะทุกคน ชิ้นต่อไปค่ะ แทเด หูฟังเองนะคะทุกคน หูฟังเดียเองน่ารักไหมตะมุตะมิตะโมะมาก ลายก็แบบหวานเจี๊ยบไปเลย เป็นสิ่งของที่ซื้อแล้วคิดว่าคุ้มที่สุดตั้งแต่ซื้อมา เพราะว่า AirPods Pro อ่ะ อันเนี้ยเวลาใส่แล้วตัดเสียงอ่ะ คือมันปิดกั้นทุกอย่าง เปรียบเสมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะคะทุกคน ใครยังไม่มีแนะนำ AirPods Pro นะคะ ดีมาก เป็นแบบว่านวัตกรรมล้ำเลิศที่สุดในโลกใบนี้ตอนนี้ที่ดิฉันหาได้นะคะ ชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ สเปรย์แอลกอฮอล์ของ AVIA นะทุกคน คือน้องเขาดีมากๆ เดี๋ยวจะมาบอก แต่ไม่ได้พกแค่หนึ่ง พกถึง2ไปเลยค่ะ ทุกคนคงงงว่าทำไมต้องพก2อันนะคะ 2อันเนี้ยมันต่างกันตรงที่ อันเนี้ยเป็นสูตรเจล อันนี้ออกมาใหม่แพ็กเกจคือน่ารักตะมุตะมิตะเมะไหม แล้วก็อันนี้เป็นสูตรน้ำนะคะ สูตรเจลอะเดียเอาไว้ทามือ แต่สูตรน้ำอะก็คือทามือได้ แล้วก็ฉีดพวก สิ่งของต่างๆนานา หรือว่าถ้ามีพัสดุมาส่งก็สามารถใช้เนี้ยฉีดฆ่าเชื้อก่อนได้ จริงๆอะลองมาหลายยี่ห้อแล้วนะคะสำหรับแอลกอฮอล์ที่ทุกคนใช้กันทั่วไป แต่ยี่ห้อเนี้ยเขาไม่เหมือนยี่ห้ออื่น ซึ่งเดียก็เป็นคนเรื่องมากระดับหนึ่งนะคะ ก็เลยต้องเฟ้นหาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ตัวเองใช้ ซึ่ง AVIA by Union Alcohol คือแบบ the best เปลี่ยนมาหลายยี่ห้อเราไม่ชอบใช่ปะ ก็เลยไปดูว่าทำไมเราถึงชอบของ AVIA นะคะ สรุปว่าเป็นเจลแอลกอฮอล์ที่ผลิตจากโรงกลั่นแอลกอฮอล์เอกชนในไทยที่เดียวที่มีใบอนุญาตให้จำหน่ายและผลิต food grade ทุกคน อ่ะ มันดีอันนี้ดีที่1 ดีที่2 ก็คือเขามีมอยเจอไรเซอร์สำหรับบำรุงมือด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.99% ค่ะทุกคน เขามี2สูตรนะคะ แบบน้ำแบบฉีดสเปรย์ก็คือกลิ่นแบบธรรมชาตินะคะ นี่คือแบบฟุ้งดีมาก แล้วก็ไม่เหม็นไม่ฉุนเหมือนยี่ห้อทั่วไปนะคะ เป็นกลิ่นธรรมชาติแบบอ่อนๆอ่ะดีดีต่อใจ ต่อไป เป็นเจล เจลก็ดีมากทุกคน มันไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ปกติเวลาใช้แล้วมันจะแบบบางยี่ห้อมันจะแบบเหนียวใช่ปะเหนอะหนะแล้วมันก็จะแบบเลอะมือไปหมดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือดีมากแนะนำนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีแค่2อันนี้นะทุกคน เขามีเป็นแบบแพ็กเกจใหญ่ปึ้ง อ่ะ แปะไว้ให้ทุกคน สำหรับซื้อเป็นของฝากหรือว่าเทศกาลวันเกิด ปีใหม่ตรุษจีนอะไรใดๆก็แล้วแต่ซื้อให้คนที่คุณรัก ไม่ใช่แอลกอฮอล์ drink นะทุกคน แอลกอฮอล์ทานะคะ เป็นอีกหนึ่ง option ที่ซื้อได้ แล้วก็แพ็กเกจเขาน่ารักมากอ่ะทุกคนขึ้นรูปให้นะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะ ทุกคนเขายังมีพวกแบบสเปรย์ขวดใหญ่นู่นนี่นั่น แล้วก็จัดมาเหมาเซ็ตเลย แล้วก็โปรโมชั่นเยอะมาก มีจำหน่ายทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Line Shopee แล้วก็ Line แอดด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นแปะไว้ให้ พร้อมทั้งถ้าใครด่วนใช้หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติม เขามีสายด่วนสามารถโทรไปได้นะคะ ยังไงก็ฝาก AVIA ไว้ด้วยนะคะ มันดีจริงๆ ใครยังไม่ได้ลองต้องลองแล้วนะคะ ต่อไปเป็นกระเป๋าสตางค์ของดิฉันเองนะคะ ทุกคน นี่น้องน่ารักมาสีเขียวเหนียวซับ ข้างในก็จะจุบัตรได้แบบพอประมาณ แล้วก็ใส่ตังค์ได้นิดหน่อย แต่ว่าส่วนใหญ่อะเดียไม่ค่อยได้ใช้ เดียพกของเยอะใช่ไหม ก็เลยกลัวน้องเลอะ ก็เลยต้องใส่กระเป๋าใบนี้ไว้ ซึ่งคลิป unbox น้องก็ได้ทำไปแล้วนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ตัว i มุมขวาบนเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะทุกคน กดไปดู unbox ได้สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อกระเป๋าสตางค์ใหม่ ใบนี้ก็เป็น1 option ที่แนะนำนะคะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้กระเป๋าตังค์เพราะว่าจะจ่ายตังค์ผ่านพร้อมเพย์หรือไม่ก็โอนเงินแทนนะคะ ชิ้นต่อไป card holder ค่ะทุกคน นี่น้องเป็นสีขาวของโค้ดนะคะ น่ารักปะ จริงๆอะชอบกระเป๋าสีขาวมาก เพราะว่ารู้สึกว่าสะอาดสบายตา แต่ว่ามันเลอะง่ายมากเลยอะทุกคนเนี่ยมันก็เลอะไปแล้วนิดนึงนะ แต่ที่เลือกสีขาวเพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดมันเลอะอย่างน้อยแล้วก็ตัดใจทิ้งไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่าน้องเป็นใบเล็กนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ ที่ต้องพกอีกแล้วก็คือแมสสำรอง ปกติเวลาออกไปไหนก็จะใส่อยู่แล้วใช่ปะก็จะต้องมีสำรองไว้1ชิ้นเผื่อหายเผื่อสายขาดอะไรใดๆ ชิ้นต่อไปค่ะ ลิปสติกของไม่ใช่ลิปสติก ลิปมันของดิฉันเองนะคะ เป็นของ Dior ซื้อมาเพราะว่าชอบ Dior แค่นั้นเลย แต่ว่าน้องเขาก็ดีนะ เป็นลิปโกลนะคะ ก็เป็นสีแบบว่าชมพูอ่อนๆเบาๆ นี่น่ารัก น่ารัก เติมได้ตลอด และชิ้นต่อไป น้ำตาเทียมค่ะทุกคน เดียใส่คอนแทคใช่ปะแล้วตาแห้งมากๆ ซึ่งไปทำเลสิกแล้วไม่สามารถทำได้ค่ะ มีคลิปทำเลสิกอยู่นะ ตั้งใจจะไปทำแต่ไม่สามารถทำได้จริงๆ ก็เลยต้องใส่คอนแทคเลนส์ต่อไป แล้วก็พกน้ำตาเทียม อันนี้เป็นแบบรายวันนะทุกคน มันมีแบบรายเดือนด้วย แต่ว่าคุณหมอแนะนำว่าแบบรายวันดีกว่านะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป unbox ว่าพกอะไรบ้างและ item ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ อยากจะมาเน้นย้ำทุกคนว่าอย่าลืมนะคะแอลกอฮอล์แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยมีหูฟัง AirPods Pro นะคะ เลิศมากทุกคนดีดีงามมากจริง ส่วนใหญ่ที่พกก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากแนะนำอะไรว่ากระเป๋าเดียมีน้อยไป ควรจะมีอันนี้หรือ item นี้น่าจะลองนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เดียด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ จะพยายามทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย